สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับแล้วก็ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ช่องนะครับผมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ร้อนนะครับผมวันนี้ร้อน เจ้าชัยวันนี้ไม่กินหญ้าเลยครับผม หลบร่น อาศัยร่มทั้งวันนะครับ ดูกระพือหูนะครับผม กระพือหูตลอดนะครับผม บ่งบอกอาการแสดงว่าอากาศร้อนนะครับวันนี้ครับผมอากาศค่อนข้างร้อนมากนะครับ แดดจ้าเลยครับไม่มีลมเลยนะครับผม วันนี้ก็อีกวันนะครับผมที่เรามาพักกันช่วงบ่ายนะครับ เป็น บริเวณป่านะครับผม บริเวณป่าใหญ่นะครับ แต่ก็มีร่มไม้นะครับผมมีร่มไม้นะครับให้อาศัยนะครับ นี่ครับ พอหลบแดดได้นะครับผม พอหลบแดดได้ ก็ถือว่าดีอีก ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับผมสำหรับ บรรยากาศช่วงกลางวันนะครับ ก็น่าจะอิ่มแล้วนะครับสำหรับเมื่อเช้านะครับผมกินไปเยอะแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นอาหารธรรมชาตินะครับผมอาหารธรรมชาติอีกเช่นเคยนะครับผม หลายๆอย่างนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเครือไม้นะครับผม หรือต้นไม้เล็กๆบางต้นนะครับที่เป็นอาหารนะครับ แต่ นั่นก็ไม่ได้ถึงหมายถึงว่านะครับผมเราจะ ให้ช้างนะครับ ทำลายป่านะครับ ปกติชัยมงคลนะครับจะไม่ใช่ช้างที่ชอบ ล่าลานป่านะครับอยู่กับป่าจะไม่ชอบล่าลานนะครับ จะ มีที่หักเป็นบางต้นก็เฉพาะที่เป็นอาหารเท่านั้นนะครับ เฉพาะที่เขากินได้นะครับผม อย่างที่เห็นนะครับก็เป็นเครือไม้นะครับผม นี่ครับเป็นเถาวัลย์นะครับเนี่ยที่ขึ้นตามต้นไม้นะครับผม อันนี้ก็เป็นอาหารที่เขาชอบอีกอย่างนะครับ วันนี้เป็นอาหารธรรมชาตินะครับไม่ เป็นหญ้านะครับผม เป็นหญ้าที่เกิดแซมอยู่ในบริเวณป่าครับ นี่เป็นกอหญ้าประมาณนี้นะครับผม ปะปนกันไปนะครับ ทั้งหญ้าทั้งเถาวัลย์นะครับผม ก็มีหลายๆอย่างนะครับ นี่ก็กินได้นะครับที่เขาเป็นอาหารของช้าง อยู่ในป่านะครับไม่มีครับไม่มีอ้อยไม่มีกล้วยนะครับ เป็นธรรมชาติที่หากินเองได้นะครับผมของช้างนะครับ วันนี้หลบร้อนนะครับหลบร้อนนะ อาศัยร่มไปก่อนนะครับช่วงกลางวันนะครับ จะมีกินก็เป็นบางช่วงบางบางครั้งเท่านั้นนะ ก็คงจะอาศัยช่วงเย็นๆนะครับผมอีกทีครับ ถึงจะออกมากิน หญ้านะครับ ก็ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับผมสำหรับ อาหารการกินนะครับผม นี่ครับ ดูเขียวชอุ่มไปทั้งป่านะครับ ก็เนื่องจากเกิดเหตุจากการที่ฝนตกนะครับฝนตกหนักในช่วง อาทิตย์ก่อนๆนะครับ ทำให้กิ่งไม้ใบไม้นะครับกลับคืนสุภาพเดิมนะครับ กลายเป็นสีเขียวสดใสนะครับผม ทั้งหญ้าทั้งต้นไม้นะครับผม ก็ดูบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติมากนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านั้นนะครับ กิ่งไม้ใบไม้ต้นไม้นะครับเปลี่ยนสีนะครับกลายเป็นสีแดงนะครับ ก็ตามฤดูกาลนะครับผมที่แห้งแล้งนะครับช่วง เดือนมีนานะครับกุมภามีนา ก่อนที่จะเข้าสู่ ช่วงเดือนเมษายนนะครับเป็น เดือนที่อากาศร้อนมากนะครับช่วงนั้นนะครับ ก็ได้ฝนตกลงมาก็ทำให้สภาพ นะครับก็กลับคืนมานะครับ เหมือนเดิมนะครับเขียวชอุ่มนะครับผม วันนี้เราพักกันอยู่ในบริเวณนะครับเป็นบริเวณวัดนะครับ เป็นอันนี้เป็นบริเวณป่านะครับผมป่าสาธารณประโยชน์นะครับอยู่ข้างๆบริเวณ วัดนะครับ ก็เริ่มจะออกมา กินได้ครับผม ก็เริ่มจะมีการออกมากินหญ้าบ้างนะครับ หลังจากที่ ยืนนะครับ หลบแดดอยู่พักหนึ่งนะครับ ส่วนฝั่งนี้เป็น น้องน้ำแตงนะครับผม น้ำแตงก็ วันนี้ค่อนข้างจะสู้แดดนะครับผม วันนี้น้ำแตงกินอย่างเดียวนะครับ ค่อนข้างที่จะสู้แดดนะครับ อยู่บริเวณนะครับอยู่ หญ้านี่แทบจะเตียนโล่งเลยนะครับ หญ้ากอใหญ่ๆนะครับผมใหญ่ๆเขียวๆนะครับ ออกมาจากบ้านได้แค่สองสามวันนะครับผม ตัวนี้กลมดิกเลยครับเนี่ยกลมจะเป็นหมูอยู่แล้วนะครับ ต้นชัยมงคลนะครับ ร่มดีนะครับร่มดีนะครับ ร่มค่อนข้างจะดีนะครับ บริเวณที่อยู่นะครับ อ่ะ กินเข้าไป กินให้เต็มที่เลยนะตัวชัย หญ้าเยอะวันนี้หญ้าเยอะ อาหารการกินค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์ หลังจาก เสร็จสิ้นภาระนี้ก็ ไปอยู่บ้านก็คงจะ ต้องช่วงกลางวันก็คงจะ ต้องนอนแช่น้ำกันทั้งวันนะครับเพราะว่า อากาศที่บ้านครับผม ค่อนข้างจะร้อนมากนะครับช่วงกลางวันนะครับผม เราอาศัยน้ำให้นะครับในช่วงกลางวันนะครับ พอตกตอนกลางคืนมานะครับก็จะเอาเข้าหลักแล้วก็ จะมีอาหารไปให้นะครับช่วงตอนกลางคืนนะครับ เพราะช่วงกลางวันยังไงก็ก็คงไม่กินนะครับผม ก็คงจะเล่นน้ำอย่างเดียวนะครับ กินก็นิดๆหน่อยๆนะครับช่วงกลางวัน อันนี้เป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับผมนี่ครับ ธรรมชาติแบบ ช้างป่าเลยนะครับผม เป็นป่า ป่าใหญ่ด้วยครับตรงนี้นะครับ ถือว่าเป็นธรรมชาติที่ค่อนข้างที่จะ ดีมากนะครับผมสำหรับช้าง ที่ได้มาอยู่บริเวณ แบบนี้นะครับผม ก็อย่าลืมนะครับสำหรับสำหรับท่านที่เข้ามาแล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ช่วยกดไลค์กดแชร์กดถูกใจกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพลายชัยมงคลด้วยนะครับ ได้เวลา เดินนะครับออกหากินนะครับผม แดดก็รู้สึกจะครึ้มๆบ้างแล้วนะครับผม เดินออกหากิน มีทุกอย่างนะครับ ที่เราไม่สามารถจะเดาได้นะครับว่าเป็น อาหารประเภทไหนบ้างครับของช้างนะครับ โดยเฉพาะในป่าอย่างนี้นะครับผม ป่าอย่างนี้มีทุกอย่างนะครับผม ของกินช้างนะครับ แม้กระทั่งบางครั้งนักควานเองก็ยังไม่ อาจจะรู้ได้หมดนะครับผมแต่ช้างนี่สัมผัสได้นะครับผม สัมผัสด้วยมือนะครับด้วยงวงด้วยกลิ่นนะครับผม และก็ในป่า อย่างนี้นะครับ มันก็มีทั้งสมุนไพรนะครับผมสมุนไพร ที่ช้างนะครับจะกินเข้าไป เพื่อช่วยบรรเทานะครับนี่ครับช่วยบรรเทาในตัวเขานะครับ ไม่ว่าจะในท้องก็ดีนะครับนี่ครับ อย่างสมมติว่า เกิดอาการนะครับไม่สบายท้องนะครับ ช้างก็จะหานะครับสมุนไพรเหล่านั้นนะครับ ที่เขาค้นพบเจอในป่านะครับ จะกินเข้าไปนะครับเป็นสมุนไพรนะครับ ช่วยระบายนะครับอาการ ท้องอืดท้องเฟ้อของเขาได้นะครับผมซึ่ง เราเองก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้นะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับผม ล้วนแต่เป็นสมุนไพรทั้งนั้นนะครับผม หลายๆอย่างนะครับ ทั้งต้นไม้ทั้ง เถาวัลย์นะครับผมทั้งหญ้านะครับผมนี่แหละ แม้กระทั่งต้นเล็กๆเองนะครับผมนี่ ที่เราไม่สามารถจะรู้ชื่อได้หมดนะครับ ช้างรู้นะครับแล้วก็ จะหากินเองได้นะครับ เลือกกินได้นะครับ ก็สำหรับวันๆนะครับ ก็คงจะไม่มีอะไรครับผมมากไป เกินกว่าที่ควานนะครับ ช้างนะครับ จะ เดินออกมาดูนะครับ ช้าง อยู่ในป่า เมื่อเวลาเห็นช้างกินหญ้านะครับ ผม ได้กินอิ่มนะครับ ก็ เป็นความรู้สึกความ ภูมิใจนะครับ ผมของควานนะครับ ทุกๆคนนะครับ ผมสำหรับควานช้างนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็คงจะยุติคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ผม เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ผม สำหรับคลิปนี้ก็คงจะได้เวลานะครับ จะพาน้อง ไปอาบน้ำเดี๋ยวไว้เจอเจอกันอีกในคลิปหน้านะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาก่อนนะครับ ผมสวัสดีครับ